เดือดระอุยิ่งกว่าพระอาทิตย์ เมื่อคลิปไฟไหม้ปริศนาที่กำปงสปือ กลายเป็นไวรัลให้คนไทยได้พักเบรกมาขำกลิ้ง หลายคนสงสัย นี่คือการซ้อมรำบวงสรวงพระเพลิง หรือแค่ความบ๊งที่ปล่อยให้ไฟลามจนวอดวาย มาดูสรุปให้ชัดๆ ว่างานนี้ใครกันแน่ที่ต้องรับจบ บ่ายๆ แบบนี้แวะมาฟังข่าวร้อนๆ ให้ตาสว่างกันหน่อยดีกว่า สดๆ จากสตูดิโอเลยครับ วันนี้เรามีเรื่องไฟลุกพรึบ แต่ไม่ใช่บ้านเรานะ เป็นบ้านของฝั่งโน้นเขา เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ วันที่ 31 เดือนมกราคม 2569 กับเหตุเพลิงไหม้ยักษ์ใหญ่ที่ชุมชนในจังหวัดกำปงสปือ ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นจังหวัดที่ไม่ไกลจากพนมเปญเท่าไหร่ครับ มีลักษณะเป็นเมืองที่กำลังเติบโต แต่ก็ยังคงมีชุมชนแออัดแบบดั้งเดิมปะปนอยู่เยอะ บ้านเรือนไม้เก่าๆ ลุกเป็นไฟท่วมทั้งพื้นที่ ชาวบ้านวิ่งหนีกันอลหม่าน ฝุ่นตลบกันวุ่นวาย เห็นภาพแล้วบอกเลยว่า ก็ดูวุ่นวายดีนะ สำหรับคนไทยเราที่นั่งดูอยู่ไกลๆ แบบสบายใจเฉิบ ย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์กันหน่อย จุดเริ่มต้นของมหกรรมเปลวไฟครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้ เวลาประมาณ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า ต้นเพลิงปะทุขึ้นกลางชุมชนย่านชานแมงกำปงสปือ สาเหตุยังไม่มีใครระบุได้แน่ชัด แต่คลิปวิดีโอที่หลุดออกมาและกลายเป็นไวรัลตอนนี้ โชว์ให้เห็นเปลวไฟลุกโชนแดงฉาน บ้านหลังตึกหลังไหม้วอดวายไปทั้งแถบ โดยความที่เป็นโครงสร้างไม้ปลูกชิดกันสนิทชนิดที่หายใจรดต้นคอกันได้ ไฟเลยลามเร็วจี๊ดอย่างกับราดน้ำมัน คิดภาพตามนะครับ บ้านไม้เก่าที่แห้งกรอบเป็นทุนเดิม หลังคาบางส่วนก็เป็นสังกะสี ผสมกับแผ่นพลาสติกที่ติดไฟง่าย แถมยังปลูกติดกันเป็นพืด โดยไม่มีช่องว่างหรือกำแพงกันไฟที่เหมาะสมเลยแม้แต่น้อย มันเลยกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่รอวันปะทุ พอมีประกายไฟจุดเดียวเท่านั้นแหละครับ มันก็ลามต่อกันเป็นทอดๆ เหมือนเราจุดไม้ขีดไฟในกล่องเลย ภาพในคลิปที่เราเห็นๆ กันคือความโกลาหลแบบเต็มขั้น ชาวบ้านวิ่งวุ่น บ้างก็พยายามขนของ บ้างก็ยืนมองอย่างสิ้นหวัง บางคนก็เหมือนจะพยายามตักน้ำจากไหนสักแห่งมาสาด แต่ดูแล้วเหมือนสาดน้ำสงกรานต์ใส่กองเพลิงขนาดมหึมา คือช่วยอะไรแทบไม่ได้เลย
สภาพความเสียหายในคลิปบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ภาพบ้านเรือนที่เป็นไม้เก่าๆ แห้งสนิทเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ทำให้ไฟโหมกระหน่ำชนิดที่เรียกว่านรกแตก ชาวบ้านในพื้นที่แตกตื่นวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่น เสียงตะโกนโวยวายฟังไม่ได้ศัพท์ดังระงมไปทั่วพื้นที่ ควันดำทะมึนพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า มองเห็นได้จากระยะไกลหลายกิโลเมตร เรียกได้ว่าถ้ามีใครอยู่บนเครื่องบินบินผ่านแถวนั้น คงนึกว่ามีภูเขาไฟระเบิดขนาดย่อมๆ เลยทีเดียว กลิ่นไหม้ของไม้และพลาสติกคงโชยคละคลุ้งไปไกลหลายกิโล ซึ่งถ้ามองจากมุมของคนนอกอย่างเรา ก็ต้องบอกว่านี่เป็นภาพที่สะท้อนถึงความไม่พร้อมในการจัดการสาธารณภัยของฝั่งโน้นได้อย่างชัดเจนที่สุด เพราะทันทีที่ไฟเริ่มติด ลามไปบ้านหลังที่ 2 หลังที่ 3 และ 4 อย่างรวดเร็ว โดยแทบจะไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยั้งได้เลย ในขณะที่บ้านเราอย่างน้อยก็มีข้อกำหนดเรื่องระยะร่นระหว่างอาคาร เพื่อป้องกันไฟลาม หรือมีระบบหัวจ่ายน้ำดับเพลิงในชุมชนหนาแน่น แต่ภาพที่เห็นคือทุกอย่างดูจะฝากความหวังไว้กับโชคชะตาล้วนๆ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฝั่งโน้นก็เร่งรีบกันสุดชีวิต แต่ดูเหมือนไฟจะไวกว่า ความวุ่นวายหน้างานนี่ระดับ 10 เต็ม 10 รถดับเพลิงที่มาช้ากว่าความเร็วของไฟ หรืออาจจะเป็นเพราะอุปสรรคทางกายภาพของชุมชนที่แออัดยัดเยียดจนรถเข้าไม่ถึง ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก แต่ที่เด็ดกว่าไฟไหม้บ้านคือคอมเมนต์จากชาวเน็ตไทยที่เห็นคลิปแล้วอดใจไม่ไหว ต้องเข้าไปแซวกันให้สนั่นหวั่นไหว บางคนบอกว่านี่มันรำบวงสรวงพระเพลิงฉบับ original ชัดๆ หรือจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวใหม่ที่เคลมว่าไฟแรงเหวอ บางก็คอมเมนต์ติดตลกว่าทีมงานโปรดักชันอลังการสมคำร่ำลือ บางก็ถามว่านี่คือการถ่ายทำหนังเรื่องใหม่หรือเปล่าครับ เอฟเฟกต์สมจริงมาก คอมเมนต์นี่ไหลมาเป็นสายน้ำเลยครับ ตั้งแต่ร้อนแรงกว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็ไฟไหม้บ้านนี่แหละ ไปจนถึงผู้กำกับสั่ง cut ได้แล้วครับ นักแสดงสมจริงเกินไปแล้ว บางคนถึงกับแซวว่า นี่คือการแสดงแสงสีเสียงเปิดตัวกางเกงลายใหม่หรือเปล่า สะท้อนให้เห็นความอัดอั้นตันใจของคนไทยที่รู้สึกว่าโดนเคลมไปซะทุกอย่าง พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา เลยกลายเป็นคอนเทนต์ให้ระบายความรู้สึกกันแบบขำๆ แต่เจ็บจี๊ดนั่นเองครับแหมก็เล่นเคลมทุกอย่าง พอเจอของจริงแบบนี้เข้าไป ก็ต้องยอมรับในความร้อนแรงสมคำร่ำลือจริง ๆ นะครับเนี่ย งานนี้คนไทยเราได้แต่นั่งดูความวุ่นวายแบบเงียบๆ แล้วยิ้มมุมปากเบาๆ พลางคิดในใจว่า โชคดีแค่ไหนแล้วที่บ้านเราสงบสุข ไม่ต้องมาร้อนรนแบบนี้ ความรู้สึกสะใจลึกๆ มันอาจจะฟังดูใจร้ายนะ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ฝั่งโน้นทำกับเราไว้ ทั้งเรื่องเคลมวัฒนธรรม ตั้งแต่โขนยันกางเกงช้าง อาหารการกินต่างๆ นานา ทั้งเรื่องดราม่าชายแดนสารพัด มันก็อดไม่ได้จริง ๆ ที่จะรู้สึกว่า เวรกรรมมันทำงานเร็วกว่า 5G ซะอีก
ตัดภาพกลับมาที่สถานการณ์ล่าสุดณเวลาบ่ายๆของวันที่ 31 เดือนมกราคม 2569 ราวๆบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 โมง รายงานจากแหล่งข่าวระบุว่าไฟยังคงลุกไหม้ในบางส่วน เจ้าหน้าที่กำลังพยายามควบคุมสถานการณ์อย่างทุลักทุเล ชุมชนวอดวายไปแล้วหลายสิบหลัง แม้ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตที่ชัดเจน แต่ความเสียหายบอกเลยว่าหนักหน่วงแน่นอน มูลค่าความเสียหายยังประเมินไม่ได้ แต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะมหาศาลสำหรับชาวบ้านตาดำๆแถวนั้น แน่นอนว่าเบื้องหลังภาพความวุ่นวายที่คนไทยเอามาล้อเลียน คือน้ำตาและความสูญเสียของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวในชั่วข้ามคืน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจครับ แต่บริบทของความขัดแย้งเก่าๆ มันก็ทำให้ความรู้สึกของคนไทยออกมาในรูปแบบนี้ หลายคนอาจจะมองว่าใจดำ แต่ต้องยอมรับว่าความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ มันถูกสั่งสมมาจากดราม่าไม่รู้จบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกุนขแมร์ที่พยายามจะมาแทนที่มวยไทย การเคลมว่าสงกรานต์เป็นของตัวเอง หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างอาหารข้างทาง มันคือฟางเส้นเล็กๆ ที่สะสมมาเรื่อยๆ จนพอมีเหตุการณ์ที่สะท้อนความบ้งของฝั่งเขาออกมา คนไทยเลยพร้อมใจกันเทความรู้สึกในใจออกมาแบบจัดเต็มครับ ชาวเน็ตไทยเราก็ยังคงคอมเมนต์กันไม่พัก บอกว่าร้อนแรงสมชื่อกำปงสปือจริงๆ ไฟลุกท่วมแทนพระอาทิตย์ไปเลยจ้า งานนี้ต้องบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์เขาแรงจริง แรงจนไหม้บ้านตัวเองวอดวายไปหมด ไม่รู้ว่าจะมีการเคลมอีกไหมว่า ต้นกำเนิดไฟไหม้มาจากกำปงสปือ ถ้ากล้าเคลมขนาดนั้น คนไทยเราก็คงต้องปรบมือให้ในความพยายามแล้วล่ะครับ สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือ หลังจากไฟมอดลงแล้ว ทางการของฝั่งโน้นจะจัดการเยียวยา หรือกู้หน้าตัวเองยังไง เพราะภาพที่ออกไปสู่สายตาชาวโลกผ่านโซเชียลมีเดีย มันไม่ได้ดูน่าเห็นใจเท่าไหร่ แต่มันดูบ้งมากกว่า การวางผังเมืองที่เละเทะ บ้านไม้ที่ปลูกเบียดเสียดกันโดยไม่มีระยะร่อนเพื่อความปลอดภัย พอเกิดเหตุขึ้นมาที ก็กลายเป็นโดมิโนแห่งความหายนะ ล้มคลืนกันไปทั้งแถบ ซึ่งปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นผลพวงมาจากการเติบโตของเมืองที่ไร้การควบคุม ขาดการบังคับใช้กฎหมายผังเมืองอย่างจริงจังทำให้เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมา ความเสียหายจึงบานปลายเกินกว่าที่ควรจะเป็น และมันยังสะท้อนปัญหาใหญ่กว่านั้นครับ คือการพัฒนาประเทศที่อาจจะเน้นแต่เปลือกนอก สร้างภาพลักษณ์ สร้างเรื่องราวเพื่อการท่องเที่ยวและการเคลม แต่กลับละเลยโครงสร้างพื้นฐาน และความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาที่ยั่งยืน การสร้างชาติที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่การป่าวประกาศว่าเรามีอะไรดี แต่อยู่ที่การดูแลให้คนในชาติอยู่ดีกินดี และปลอดภัยด้วย นี่คือบทเรียนราคาแพงที่จ่ายด้วยขี้เถ้าและซากปรักหักพัง แต่ก็นั่นแหละครับ ปัญหาบ้านเขาไม่ใช่ปัญหาบ้านเรา เรามีหน้าที่แค่ดู สรุป แล้วก็เรียนรู้ว่า อย่าหาทำ การจัดการเมืองและการวางระบบความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่จะเอาแต่เคลมว่าเป็นเจ้าของอารยธรรมนั้นนี้ แต่คุณภาพชีวิตประชากรกลับสวนทางกับสิ่งที่พยายามป่าวประกาศ บอกเลยว่างานนี้อายเขานะครับ สรุปง่ายๆ สั้นๆ วันนี้กำปงสปือลุกเป็นไฟ ชุมชนวอดวายราบเป็นหน้ากลอง ส่วนชาวไทยเราก็ได้แต่นั่งอ่านข่าว หัวเราะประชดประชันกันผ่านหน้าจอตามสไตล์ สะใจแบบไทยๆ ที่ไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย ปล่อยให้สถานการณ์มันทำงานของมันไป แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์เขมรไฟแรงเฟร่อหรือเป็นแค่อุบัติเหตุจากความประมาทของบ้านไม้ที่ปลูกชิดกันเกินไป คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย เอาให้เดือดเดือดแต่อย่าหยาบคายนะ เดี๋ยวช่องปลิว ฟังเพลินๆวันนี้ ไทยเราจงเจริญครับผม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้